ห้องน้ำ25 ห้อง
25 ห้อง
อันนี้มาดูครัวมีครัวทำกับข้าวต่อไปมันจะ เพดานเลย เพดาน
งามครับนี่แกะได้สวยงามมากครับ
80,000 องค์ละ 80,000 8 ตารางเมตรมาไล่มา
โอ้ หึ่นถ้ำโส้ม EP ที่ 3 ครับ คลิปนี้เป็นคลิปEP ที่สุดท้ายแล้ว แล้วก็พิเศษนะครับ EP นี้คือ ไปพบหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อก็เลยพาโทสันหาครับ ไปเบิ่งว่าได้เจอแน่ ตามไปชมครับผม
ที่ล้างถ้วย
นี่ที่ล้างถ้วย
นี่ทำห้องอาบ
ห้องน้ำห้องอาบ
ห้องน้ำ ห้องน้ำ
สะอาดมากเลยครับห้องน้ำ
โอ้น้ำแห้ง น้ำแห้ง
ไม่เป็นไร เราล้างถ้วย เพดานเลย เพดานห้องน้ำ
หาญาติโยม
ห้องน้ำ25 ห้อง
25 ห้อง
อันนี้มาดูครัวมีครัวทำกับข้าวต่อไปมันจะมาทำนี่ยกอาหารไปถวายพระ มาทำห้องน้ำใช้ได้มาว่าฝุ่นมันเยอะ นี่ครัวลอยฟ้าที่เรามองเห็นแวบๆนี่มันครัว
โอ
ทำกับ้ข้าวกับน้ำนี่มันดู ข้าวได้
ตัวนี้คือ ชั้นเลือดครัวครับ
ครัวทำกับข้าวกับน้ำ
ครัวทำกับข้าว
นี่มันเหี่ยวเนี่ย มันเหี่ยว
<laughs> ระวังนะหนู ว้า
มันไม่ได้ว่ามันลอยออกมานอกมันเหว
<laughs>
มันไม่ได้ว่าธรรมดามันเหวมันลึกมากมันเพื่อจะต่อขึ้นมาได้
โอ้ย น่ากลัวน่ากลัว
เราจะเดินไปก่อน เดินขึ้นชั้น 5ไป
ไป
อนาคตบางทีจะได้เจอพญานาคตรงนี้
แถวนี้ป่ะครับ
อนาคตเพราะว่าทำมันอื่นไม่ได้ถ้างั้นจะทำป่าหิมพานต์ เป็น สัตว์พวกอะไรนะเป็นผลไม้ต้นไม้ไปขึ้นไป เดินขึ้น ไม่เคยมาใช่ไหม
ไม่เคยมาครับ
ว้า มีชั้น 5ขึ้น พระประจำวัน
เริ่มแกะครับ อันนี้ชั้น 5 นะครับ
ชั้น 5นี่วันจันทร์นี่ อันนี้วันอังคาร
โอ้
นี่ไล่มาที่
พระประจำวัน
พระประจำวันจันทร์ถึงอาทิตย์แล้วก็เดือนต่อ
อ๋อ
อันนี้อังคารพุธกลางวันนี้
จันท ร์อังคาร พุธ
พุธกลางคืนดิ อันนี้กลางวัน
โอ้สวยงามครับนี่แกะได้สวยงามมากครับ
80,000องค์ละ 80,000 8 ตารางเมตรมาไล่มาวันพฤหัส
โอ้
ปางสมาธิครับ
วันพฤหัส
อันนี้หน้าตาไทยไทยคนแกะนี่
อันนี้ป่ะครับ
กาฬสินธุ์
โอ้ แล้วฝั่งนี้เป็น
กาฬสินธุ์แกะ เขมรนี่สององค์นี่เขมรอันนี้ไทยนี่วันพุธกลางวันนี่ไทย
เขมร โอ้อันนี้
อันนี้เขมรนี่วันพุธกลางคืนกับวันพฤหัสกลางคืนเขมรเขมร
โอ้ อันนี้เขมร มีทั้งไทยทั้งเขมรครับมาแกะ
นี่ไทยนี่ดึกๆนี่
อันนี้ไทย
วันเสาร์ก็ไทยเรา
ไทยครับ
วันศุกร์ก็ไทย
โอ้งามครับ
นี่อาทิตย์นี่ อาทิตย์ก็เขมรนี่ เอาไว้คนละข้าง
อันนี้เขมรช่างเขมรนะครับ
เขมรอันนี้เขมรนี่
วันอาทิตย์
เดือนนี้ เดือนอ้ายนี่
อันนี้เดือนอ้าย
เดือนอ้ายมกรานี่ซักบางสกุลครั้งแรก
แล้วสีธรรมชาตินะครับ
ธรรมชาติ
เป็นชั้นหินสีแบบโอ้สวยงามเลย
นี่ต่อไปก็จะเป็นเดือนสองเดือนยี่
เดือนสอง เดือนยี่
ก็ไล่ไปเดือน12 เดือน
จนสุดหน้าผาครับ
แล้วปีอีก12 ปี
12 ปี
เดือน 12 ปีก็12
12 เดือน 12ปี อ๋อ
หน้ากษัตริย์นะ
อนาคตนะครับ ปีนักษัตริย์ อันนี้เรียกว่าชั้น5นะครับ
ชั้น5ชั้น6ภาพหลังหิน
ถ้าชั้น6ก็เป็น
ภาพ
หลังภูนะครับ
หลังหิน ชั้น6ภาพหลังหิน
ธาตุหลังหิน
เพราะว่าจะปลูกดอกไม้บูชาพระองค์เจ้าด้วย
อ๋อครับ
ให้สามฤดูนารูแล้งกับต้นคูนต้นจำปาเฟื่องฟ้าทองอุไรแล้วก็ ดอกจานอะไรมันหน้าหนาวกับพญาเสือโคร่ง
ถ้ามาหน้าฝนหน้าหนาวก็จะ เขียวหน่อยครับ
ให้มันมีคนละอย่างน้ำขาวข้าวเขียวมีหมอกขาว ทางโน้นก็เป็นพระนอนล่ะ
ครับ พระนอนมีอีกองค์หนึ่งนะครับพระนอน ทางโน้นนะครับ
มันร้อน
โอเคขึ้นมาถึงแล้วไม่เคยขึ้นมาชั้น5นะครับ ไป
ป่ะลงไปแล้วร้อนร้อนร้อน
หน้านี้ก็จะร้อนหน่อยนะครับ
โคนนี้จะแกะพญานาค
อ๋อโพนนี้ป่ะครับ
หัวของพญานาคอยู่นี่หางไปนู้น
เป็นดินนะครับเป็นโพนดิน
เป็นหินหินหิน
หิน
หินไม่ใช่ดินดินมันดินกบเฉยๆจะทำหัวพญานาคยาวไปนู้น่
ดินกบ ทานบอกจะแกะพญานาคนะครับ
เพราะว่าหันหน้าไปธาตุพนมไปมุกดาหารไปนครพนมไปน้ำโขง นี่คือแกะให้มีสองมิติ
บนนี้เย็นนะครับอันนี้เป็น ห้องพักสำหรับญาติโยมเป็นว่า นะครับเวลาญาติโยมมาทำบุญ มาปฏิบัติธรรมนะครับ ครับพอเลย
เดินมา
ไป นี่ก่อน
ไป
มีอะไรไหมครับทางนั้น
ไม่มี อย่าไปทางโน้นหรอก
โอ้ฝุ่นไม่ไปดีกว่า
นั่นแหละฝุ่นมันสูงเราไม่อยากไปใกล้ ตรงนี้ก็มันที่จะพักกินข้าวกินน้ำตรงนี้ คือยกอาหารมาก็โยมก็เลี้ยงกันเดี๋ยวนะ
ขึ้นมาตรงนี้เราสบายใจนะครับ
แต่ว่ามันจบที่ตรงนี้
มันเย็นสบายใจ
เพราะว่าเราได้ครึ่งวันนะคือว่าบ่ายไปจะรับเขา
ครับ
ไม่ได้แต่ตอนเช้าถึงเที่ยงมันจะร้อน
ครับ
ตอนนี้บ่ายไปปุ๊บจะรับเขาละมัน ได้งานเพราะว่ามัน อดทนสู้ตอนเช้าถึงเที่ยง
<laughs>
เพราะว่าบ่ายเราลมพัดแล้วก็คลายละคลายความร้อนละ
ครับ
เออป่ะ
กราบลาแล้วครับหลวงพ่อ
พอได้รู้ไว้ต่อไปเรา
ครับ
ขึ้นส่งดูข้างบนก็จะได้รู้
ขึ้นมาบ่อยๆอยู่
ตัวนี้น่าจุดขาย พญานาค
ครับ
คนมันไม่เคยเห็นแกะหินภูเขา หินทั้งแท่งอย่างนี้มันมีแต่ปั้นปูนกัน
<laughs>
ถ้าหินกับเอาไปต่อกันมันยังต่อกันยังหายากนะอันนี้ยิ่ง หายากซ้ำถ้าเป็นอย่างนี้
สีธรรมชาติเลย
ธรรมชาติมาก ไม่มีที่ไหนแล้วแบบนี้ สีของเขาแท้ไม่ได้เอาอะไรมาทา
ครับ
ตรงโน้นไปดูหรือยังอ่ะ
ไปดูแล้วครับ
พระเจ้าสิชาติทศชาติ
อ๋อไปดูแล้วครับ
นั่นทศชาติอันนั้น บารมี30 ชาติ
ครับ
ครับ
ครับ เรียบร้อยพี่น้องลูกไฟเป็นเรือ นะ มีการสไลเดอร์ลงแล้ววันนี้ ยัน <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันหาย ครับ คลิปนี้ก็อาจจะ อะไรยาวแน่นะครับพี่น้องเพราะว่า มันก็ได้หลายมองที่ต้องถ่ายเนาะแล้วก็มาบังเอิญมาเจอนะครับหลวงพ่อสวัสดิ์นะครับพระอาจารย์เพิ่นก็ สนทนาธรรมกับเพิ่นแน่นะ หลายจุดหลายมองที่ผม มีท่านได้ถ่ายนะครับแล้วก็ยังมีการสร้างต่อเติมเรื่อยๆนะครับเพราะว่าศรัทธาญาติโยมหลายแห่งครับหลายพื้นที่มาจากต่างจังหวัดนะครับ ก็ที่เห็นแล้วครับก็คือบารมีนะครับบารมี คลิปนี้ก็
น้องขวัญ confirm ว่าไม่เหนื่อย
<laughs> ไม่เหนื่อย คลิปนี้ก็เป็นการรีวิวนะครับวัดถ้ำโส้มหรือว่าภูผาขาวนะครับเป็นไงเหนื่อยไหมน้องขวัญ
ใช่ไหม ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย <laughs> เหนื่อยหรือไม่เหนื่อยเอาตรง
เหนื่อย
หน้าแดงมาแล้วลูกไว้ เอา คลิปนี้ก็อะไรยาวนะครับกะทนเบื้องในทั้งร้อยพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพจภูไทมุกเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราพาไปชมสถานที่แปลกๆอีกหลายมองนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ทำปาก กว้างยัดลงตั้งไว้มันเป็นหลวงพ่อเดินได้อยู่กับมีของมาตรงนี้ เราอยู่ด้วย ได้ไหมก็ไม่หนักเท่าไหร่พากันปั้มแล้วก็ขุดแล้วก็ตั้งขึ้นสักหน่อยไม่ลึกเท่าไหร่